สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังหาปลากันอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปเอาแยงนะครับ เรียกว่าเอาแยง ผ้าแยงเนาะ ที่เราปูไว้ เดี๋ยวนู่น ฝั่งนู้น นู่น นู่น ฝั่งนู้น มันเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราพากันไปนะครับ ไป เดี๋ยวจะดูว่าได้ปลาเยอะขนาดไหน โอเค ไปกันเลยทุกคน
Wow.
อะไร
นี่ เฮ้ย เฮ้ย
มันก็บึ้นไปปนเดี๋ยวนี้มันให้กันล้าง
เราก็ก่อไฟติดแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ ไฟที่เราก่อไว้ เดี๋ยวเราจะเอาปลาไปต้ม ต้มปลาครับวันนี้ นี่ ปลาที่เราได้ โอ้ สวยๆ นะครับ
เทเลย ฮะ เทเลยบอก
ล้างก่อน ตรงนี้ต้องล้างปลาก่อนนะครับ นี่ โอ้ โอ้ ว้าว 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 สวยงาม ไม่มีโคลนติดนะครับ ตอนนี้ ดูว่าเราจะทำเมนูอะไร นี่ก็น่าจะต้มปลา เนี่ย ผมก่อไฟก่อน ติดแล้วไฟผม ดูบรรยากาศ บรรยากาศวันนี้เรามากินข้าวที่ห้วย กินข้าวอยู่ห้วย บรรยากาศ
อ๋อ ผักบุ้ง ผักบุ้งครับพี่น้อง ผักบุ้ง
โอ้
สวยงามเลย
ได้ผักบุ้งมา นี่ ผักบุ้งก็มี นี่คือเครื่องครัวเรานะครับ เครื่องครัว นี่ยกครัวมา อยู่ที่ห้วย
นี่จะทำน้ำพริกช้างเหยียบครับพี่น้อง
ลูกชาย ลูกชายช่วยก่อไฟ ไหนหนูเอาใส่ข้างล่างลูก นี่ปลา อันนี้ปลากดนะครับ
ปลากดกับปลาขะแยง
ปลากด ปลาขะแยง นี่กำลัง เดี๋ยวพวกเราจะมารับประทานอาหารที่ป่านะครับวันนี้
วันนี้
นี่ พาลูกชายมา โล วันนี้หนูสนุกไหม สนุกไหมครับ
เลยฮะ ใส่ของอะ
ไหนดูก่อไฟ ใส่พริกลงไป โอ้โห ซดน้ำไม่เหลือแน่ครับวันนี้
เชียงจะเจาะไปคลองเหรอหรืออะไร
ใส่น้ำใส่
ทีนี้มันนานแล้วเขาเอา
โอ้เติมน้ำครับ
ชำแหละไม้แล้ว
ก่อไฟเตาฟืนนะครับวันนี้เตาฟืน
มันกลิ่น
มี
ไอ้ครั้ง
มะม่วงด้วยครับวันนี้
ไก่ของพี่ชอนเออกัน ว่าจะได้มากินมะม่วงก่อน
แผนกก่อไฟครับวันนี้มีแผนกก่อไฟมาช่วย
ลงเรื่องชิม เอา
ครับ โอเค ปลาต้ม ใส่ใบ
ขามอ่อนนะ
มะขามอ่อนครับนี่ อย่างเด็ด
เด็ดสุดยอดด้วย
เด็ดสุดยอดว่าต้องเด็ดมา พูดแล้วเปรี้ยวปากเลยฮะอยากกินแล้วอยากกินแล้วหิวแล้ว เผาปลากันต่อครับนี่ปลาเผานะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแล้ว
ท่านใดสนใจอยากจะมาเที่ยวชมวิถีชาวบ้านก็เรียนเชิญนะครับจะได้รับประทานอาหารแบบนี้ ดูต้มปลานี่ยังไม่ได้ใส่ปลานะโอ้โห
ทำไมเดือด
น่ากินน่ากิน น่ากินเดี๋ยวผมจะซดน้ำโชว์นะว่าจะอร่อยขนาดไหนขั้นตอนของการใส่ปลานะครับตอนนี้ใส่ปลาลงไปโอ้
ดูไฟให้มันบลือหน่อยนะ เป็นยังปากบดล้วน
โหนี่มันน่ากินจริงๆเลยนะโอ้โห ผมไม่เคยมานะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มาก็โอ้โหรู้สึกประทับใจนะครับอยากจะซดน้ำแล้วตอนนี้เพราะว่า
เราลูกน้องเด้อ
ยกเองหาเองนะครับ ใส่กันอย่างนี้เลยดูดิดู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 โอ้โหมีไข่ด้วยทุกคน
ปิดก่อนนะครับ
โอ้โหอดละผิดละชิบหายละ ใส่ผักแล้วเราก็จะซดน้ำแล้วนะใส่ผักแล้วเราก็จะชิมแล้วก็เราก็จะ แล้วก็ซั่วซั่วเลย โอเคปิดฝาไว้
เนาะผม
เตรียมกับข้าวก่อนเตรียมกับข้าว
งงเลย
ตาบอกมือบอก
มาลูก
ไม่ต้องใส่แล้ว
อื้อ
บิชอน ตั้งเหยียบพี่น้องเอ้ย กินเร็ว
ขออนุญาตซดน้ำนะครับ ขออนุญาตซดน้ำด้วย ได้อร่อย
เสียงช้างหัวเราะ
เสียงช้างหัวเราะ ช้างร้อง
เอาละ ตัวว่าเว้ย
มีใคร
มาสินะ
เป็นไงเผ็ดเหรอ ตอนนี้เราก็รับประทานอาหารกินกันเสร็จเรียบร้อย ก็เก็บของนะครับ ล้างจานก็ เดินทางกลับบ้านขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับ